อ่ะ นะครับ สวัสดีครับท่านลูกค้า วันนี้นะครับจะมารีวิวไอ ตัว แอล อี ดี Step ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมาเป็นชุด นะฮะ ซึ่งมันมาเป็นชุดมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีตัว ไฟเส้นนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ตัว กันน้ำนะครับ ซึ่งมันซีล ไว้อยู่นะฮะ แล้วด้านหลังก็คือจะมีเทป สาม เอ็ม อยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวตัวนี้เป็น อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้สังเกตได้ว่า อาร์ จี บี จะมีทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจรควบคุม นะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ เราก็จะมีหม้อแปลง สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์ปลั๊ก คือชุดเนี้ยครับ คือจะพร้อมใช้งานเลย นะครับ จะพร้อมใช้งานได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูว่าว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เสียบปลั๊กเฉยๆนะครับ เสียบปลั๊ก ไฟ นะ อ่ะ เสียบนะครับ อันนี้ไฟเข้ามีสีฟ้า นะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ เข้าไปปึ๊บ แล้วก็ นี่สังเกตนะครับ จะเห็นว่ามีลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ มีลูกศรตรงนี้กับ ตรงนี้ สีขาวก็จะมีลูกศร นะครับ สังเกตไหมเอ่ย อ่ะ กล้องดูนะ นะฮะ สังเกตนิดนึงเห็นไหมฮะ โฟกัส อ่า ลูกศรทิ่มจะต้อง ทิ่มหากันนะครับ ทิ่มเข้าหากันแบบนี้นะครับ ถึงจะต่อถูก อ่ะ พอนี้เรา เสียบครบเรียบร้อยละนะครับ เราก็ รีโมท อย่าลืมถอดที่กั้นถ่านออกด้วยนะครับ ถอดที่กั้นถ่านออกด้วย ดึงออก แล้วก็ทำการกดเปิด นะครับ กดเปิด กดปิด กดเปิด มันมีทั้งเพิ่ม เพิ่มการสว่างนะครับ เพิ่มลดแสง เพิ่มแสงนะครับ มีกดสีแดง กดสีเขียว กดสีน้ำเงินนะครับ สีส้ม สีเหลือง อุ๊ย ได้ทุกเฉดสีนะครับ ซึ่ง มันจะ มี สเต็ปได้เยอะนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ มันก็จะกดได้เยอะนะครับ auto นะครับ แฟลช อ่า ก็จะเป็นกระพริบตาได้ นะครับ ผสมสีรวมกันตั้งเป็น auto ได้นะครับ แล้วก็กด ไปเรื่อยๆ มี step ให้เราเลือกนะครับ จะเป็น jump เจ็ด jump สาม ก็คือ jump สาม ก็คือเป็นสามสี jump เจ็ด คือเจ็ดสีสลับกันไป นะครับ อ่า มันก็จะมีโหมดให้เราเล่นเยอะนะครับ ตัวนี้รีโมท อืม กด สีขาวก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ จะบอกเลยว่าที่เขานำไปใช้กันนะครับ เขาจะเอาไปตกแต่ง พวก รถ เป็นรถเครื่องเสียงก็ได้ เป็นตกแต่งเครื่องเสียงก็ได้นะครับ หรือเป็นพวกประดับบ้านที่จะเอาไว้ เอ่อ ฝ้า ซ่อนฝ้าก็ได้นะครับ อพอเราไม่ใช้เราก็สามารถกดปิดได้ มันใช้ง่ายนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเรา เฮ้ย เราไม่ต้องการใช้แบต เราต้องการต่อกับแบตลอตเตอรี่ ไม่พูดผิด แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ ตัวนี้มันใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ มันก็จะมีตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะมีเฉพาะขั้วมันอย่างเดียวนะครับ ขั้วมันอย่างเดียว แล้วก็ต่อไฟ สิบสอง โวลต์ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นไฟ สิบสอง โวลต์มาจาก switching นะครับ ซึ่งผมอะดึงลากลากมาเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เราก็ต่อปกตินะครับ สิบสอง โวลต์ เผื่อใครอยากจะเอาไปจัมแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าได้เหมือนกัน ก็มีแค่ตัวแจ็คตัวตัวเมียเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำการกด อ้าว ไม่ได้เสียบปลั๊ก switching เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับนะครับ เห็นไหม คือสามารถเอาไปต่อในรถยนต์หรือเป็นรถตู้มินิแวนหรืออะไรเงี้ย ทำเป็นรถตู้ วี ไอ พี ได้เลยนะครับ อ่า เห็นไหม มันตอบโจทย์ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ